สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ เวลานี้ถือว่าเป็นคู่ที่ท้าทายถูกจับตามองมากนะฮะเพราะว่าผู้คนที่ได้รู้เรื่องราวของคุณหนุ่มกรรชัยก็ถือว่าคาดหวังสูง
ครับ
เลือกออกมานะฮะ10 ข้อแจ็คพอตออกมาเป็น Toyota New Vios นะฮะ 1.5G Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็นนะครับ Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตา
ครับ
พร้อมต่อไปเลยนะฮะ10 ข้อได้ไปแล้ว2 ข้อไปเรื่อยๆนะครับนี่คือข้อที่3ครับ เอาอะไรดี เอาของออกมาดูกันดูว่าจะรู้จักสิ่งนี้หรือไม่แล้วจะถามอะไรมาครับ ลองไปดูได้นะครับ มา อยู่ไกลๆมองรู้ไหมว่าเป็นอะไร
นึกไม่ออกชื่ออะไร
นึกไม่ออกแต่คุ้นๆ
ฮะ คุณครับ
แต่พอบอกไปปุ๊บก็จะโอ้ ชื่อนี้นี่เองนี่คือ
เคยเล่นด้วย
ลูกยางครับ
ลูกยางลูกยางใช่
ยางอะไรลูกยางพารานี่แหละถ้าเราเรียกกันทั้งหมดอันนี้แหละลูกยางพารา
ฮะฮะ
ยางพาราก็เป็นชื่อยางพันหนึ่งนะ
ครับ
มีปลูกมากทางภาคใต้ของไทยแล้วบอกให้ผู้คนชาวไทยนั้นภาคภูมิใจไปเลยว่าประเทศไทยถือเป็นผู้ผลิตและส่งออกยางพาราอันดับหนึ่งของโลกมาตั้งปี 2534 แล้วปรบมือให้ประเทศไทย นี่คือของไทยเราผลิตและส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยอธิบายเข้ามาถึงเรื่องราวที่จะใกล้คำถามคำว่ายางพารามันมีคำว่ายางแล้วก็พารา
ครับ
ยางก็คือยาง
ฮะ
แล้วพาราล่ะ คืออะไร เฉพาะคำว่าพาราเป็นชื่ออะไรกันแน่กอไก่ครับ ชื่อ ของเทพเจ้าครับ ไม่ใช่แหละครับพาราก็คือขอไข่ครับชื่อเมืองครับ พาราไม่ใช่ยาแก้ปวดหัวแต่ตอนนี้หัวอาจจะปวดได้1 นาทีนะครับ
ครับ
จับเวลาครับ
เคยได้ยินแต่เทพเจ้าพาราเซตามอลทำให้หายปวดหัวได้
แล้วชื่อเมืองพาราเคยได้ยินเหรอ
เมืองพาราเคยได้ยินนะพาราณสีฮะ
อ๋ออาจจะมีที่มาอย่างนี้เหรอ
เคยได้ยินพาราณสีฮะ ก็น่าจะเป็นในความรู้สึกตัวเองน่าจะเป็นเมือง
เทพเจ้าไม่ใช่หรอก บ้า เทพเจ้า
เทพเจ้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้ฮะไม่เคยได้ยินชื่อนี้เทพเจ้า
เอาความรู้สึกของตัวเองคิดอยู่ในขณะนี้
ครับผม ว่าน่าจะต้องเป็นเมืองพาราณสีเคยได้ยินชื่อเมืองนี้ฮะ
เอาคำนี้เลยนั่นเอง
ครับ
ไปดูคุณเมย์นะ
ครับผม
ฟังคุณเมย์นะครับเอานะฮะคุณเมย์ครับเชิญครับ
เมย์ไม่รู้หรอกว่าเมืองอะไร หรือว่าเทพเจ้าอะไรแต่เมย์คิดว่าเป็นแต่เมย์ตอบว่าเมือง เพราะว่าเทพเจ้าเนี่ยเมย์คิดว่าคนไทยเขาไม่คิดว่ายางพาราเทพเจ้าเพราะคนไทยนับถือไม่ค่อยจะเป็นเทพเจ้า
ตรงกันอยู่ตรงกันอยู่ครับตรงกันอยู่ครับ
ตรงกันอยู่
ก็น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นฮะจริงๆข้อนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจ เทพเจ้าพารา
ไม่มีหรอกบ้าเหรอเทพเจ้าพารามีแต่เทพเจ้าโพไซดอนนะสิ
พาราอุสเหรอ พาราอุส มีแต่ซิลิอุส
เทพเจ้าหรือเมืองตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับเมืองครับ
ไม่ใช่เทพเจ้าหรอก เมือง
ขอไข่นะครับเมืองตอบมาแล้วเรียบร้อยนี่คือข้อที่3นะครับผลมาแล้วเช่นกันคำตอบนะครับ กำลังลุ้นอยู่นะครับว่าวีออฟจะเป็นคันแรกที่ออกไปจากรายการจากคู่นี้ได้หรือไม่คำตอบนะครับ2ข้อแล้ว ถูกต้องนะครับ โอ้โหอ้าวคุณเมย์เชิญคุยกันได้เอ๊ะทำไมมันง่ายเหลือเกินอ่ะ
โอ๊ย
มันง่ายเนอะ
คิดเหมือนกันค่ะคิดเหมือนกัน
ไม่น่าจะเป็นชื่อเทพเจ้า
ไม่น่าจะเป็นเทพเจ้าแน่นอนค่ะความรู้สึก
แล้วเป็นชื่อเมืองตรงไหนล่ะ
ไม่รู้ความรู้สึกอะมันเป็นเซนส์อะว่าจะเป็นเมือง
เมืองพาราณสีอะไรเงี้ยเนาะ
อย่างน้อยเทพเจ้าพาราไม่น่าไม่เคยคุ้นน่ะมีแต่โพไซดอนเทพเจ้า
ไอ้ตาหนุ่มมัน ฮะ
โพไซดอนผมไม่รู้จักเทพเจ้าผมรู้จักอีกที่หนึ่งครับ
ไอ้หนุ่มมันเก่งเนาะ เก่งไหมหนุ่มเก่งไหม
เก่งค่ะพี่หนุ่มเก่งค่ะ
3 ข้อถูกหมดมันเก่งเนาะดูซิว่าเป็นชื่อเมืองได้อย่างไรนะฮะต้นยางพารามีถิ่นกำเนิดแถบอเมริกาใต้ครับ100 กว่าปีมาแล้วครับแล้วยางนี้เนี่ยมันมีการขายกันที่ศูนย์กลางที่หนึ่งอยู่ที่ประเทศบราซิลครับ
ครับ
แล้วที่ขายยางกันอยู่ตรงนี้มันขายกันอยู่ที่นี่ในบราซิลอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าพาราครับ
อุ้ยจริงเหรอโอ้ยเห็นไหมต้องใจ
แล้วก็ขายแห่งเดียวแล้วก็เรียกว่ายางพาราเพราะว่าไปซื้อกันอยู่ตรงที่เมืองพาราที่บราซิล
เห็นไหมยังไงก็ต้องเป็นเมือง
เอานะครับ3ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ คือข้อที่4ครับ ข้อที่4ถ้าพูดถึงตอนนี้อยากจะไปจังหวัดไหนมากที่สุด
ผมอยากไป ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตนะฮะท่านผู้ชม True Move 3G Wi-Fi จัดมาเลยครับไปที่กระบี่ครับ
ใกล้ใกล้ใกล้
วันนี้ยกสยามจะขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่อยู่ที่บ้านอ่าวลึกในอำเภออ่าวลึกครับโดยที่บ้านอ่าวลึกนี้มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างหาดทรายร้อนไว้สำหรับนอนแช่ทรายทำสปาและยังมีแอ่งน้ำขนาดเล็กกลางป่าพรุที่มีแรงดันผุดขึ้นมาจากใต้ผืนโลกตลอดเวลาจนพื้นทรายใต้แอ่งน้ำเป็นรอยบุ๋มขยับไปมาได้แถมยังมีชื่อน่ารักน่ารักอีกด้วยว่าน้ำผุดเริงร่าครับ
นี่แหละ เคยไปไหมครับ
ครับ
เคยไปไหมครับ
เคยไปกระบี่ฮะแต่ไม่เคยไปน้ำผุดเริงร่าเนี่ยไม่
ก็ที่กระบี่ครับแล้วก็จบท้ายที่น้ำผุดเริงร่าแหมชื่อดีเหลือเกินนะครับ
ครับ
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ เป็นจุดที่มีน้ำผุดขึ้นมาจากพื้นทรายตลอดเวลาเลยนะครับและดูเหมือนคนร่าเริงตลอดเวลาเลยแล้วจะถามอะไรดีถามเลยนะครับถามว่าน้ำผุดเริงร่าจะเริงร่าที่สุดเลยที่สุดที่สุดตอนไหนครับ กอไก่ครับ ตอนเที่ยงครับ ขอไข่ครับ ตอนปรบมือครับ1 นาทีจับเวลาครับ
โอ้โห
โอ้โหเลยครับตอนนี้
คือถ้าเกิดแต่ละช้อยนะฮะผมว่าถ้า ตอนเที่ยงก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติ
คือยังไง คือ
มันก็มีสิทธิ์ แต่ตอนตบมือก็เป็นไปได้เพราะผมเคยไปเที่ยวแล้วผมเห็นแบบว่าเคยดูหนังอะไรมันจะมีแบบน้ำพุที่เวลาตบมือแล้วมันจะพุ่งปึ๊ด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 ตามจังหวะเสียงตบมือก็มี
เหรอ
ฮะน่าจะเป็นตบมือ ผมไม่ทราบเดี๋ยวถามคุณเมย์ดีกว่าครับผม
แล้วตอนนี้ไปทางไหนไหมหรือมันก้ำกึ่งหมดเลยตอนนี้
ก้ำกึ่งหมดเลยฮะก้ำกึ่งหมดเลย
ก้ำกึ่งไม่รู้จะไปยังไงเลย
ฮะก้ำกึ่ง
ดูคุณเมย์นะฮะ10 วินาทีจะสื่อสารกันอย่างไรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูว่าคุณหนุ่มเขาจะตอบอะไรเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งเชิญครับ10
ครับ
วินาทีครับเชิญครับ
ไม่ทราบพี่หนุ่มตอบอะไรนะแต่สอบเมย์อ่ะคือสำหรับตัวเมย์เมย์คิดว่าเที่ยงหรือเปล่าเพราะว่ามันคือเป็นช่วงที่แบบน้ำมันขึ้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยส่วนก็นี่ไม่มั่นใจไงแต่ตกมือคือถ้าเกิดเราตกมือแล้วมันอย่างเงี้ยทำไมไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนนะ
แต่ดูเสียงอ่อยนะ
โอ้ คือตอนนี้คุณหนุ่มก็ลังเลไม่รู้จะไปทางไหนเลย พร้อมไหม ไม่พร้อมก็ให้เวลา
ยาก <laughs> ยากมาก
เอาเลยแล้วแต่พี่หนุ่มเลย
มันอาจจะเป็นแค่เขาเรียกอะไรอะฮะ จินตนาการของคนก็ได้พอปรบมือแล้วก็อุ้ยโอ้โหขึ้นกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออาจจะเป็นความรู้สึก
ความรู้สึกความอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นฟีลขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
เป็น feel เป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าก็เลยดูเริงร่าคนที่ดูก็เริงร่าไปด้วย ตบมือก็เริงร่าคนดูก็เริงร่าน้ำพุก็เริงร่าคนดูก็เริงร่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยร่าเริงไปด้วย
โอ้โห ดูนะครับว่าคุณหนุ่มเขาจะตอบข้อไหนนะฮะ
ผมขอสวนคุณเมย์แล้วกันครับข้อนี้ ขอสวนทางครับ
น้ำผุดเริงร่าจะเริงร่าที่สุดตอนไหนตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับตอน ตบมือครับ
โอ้โหเอาละตอบมาแล้วเรียบร้อย มาดูผลนะครับ
ถ้าผิดขอโทษด้วยนะเมย์
ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่หนุ่มเอาเลยพี่หนุ่มเก่ง
หลายหลายอย่างนะฮะก็บอกว่าไอ้ธรรมชาติเอ๊ะแล้วมันตอนเที่ยง มาดูผลนะครับ
ทรายมันอมความร้อน
คำตอบนะครับ จะผ่านไปได้หรือไม่นะครับสำหรับในข้อนี้เป็นข้อที่4นะครับ ไม่ตรงกันเลยนะกับข้างบนนะฮะแล้วคุณเมย์ก็ถามว่าเอ๊ะ แล้วปรบมือมันจะเป็นไปได้ยังไงไม่เคยได้ยินตรงนี้มาก่อนเลย ถูกต้องนะครับ โอ้โห ไปได้จริงๆนะคุณแม่โอ้โห เราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาเลยใช่ไหม
ยังไม่เคยไม่รู้
ไม่เคยเลยแล้วปรบมือมันจะขึ้นมาได้ยังไง
พี่หนุ่มเก่งมากพี่หนุ่มเก่งมากไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ใช่อะไรสร้างขึ้นมาแล้วอย่าลืมว่ามันไม่ใช่มีทรายแล้วอยู่เที่ยงๆร้อนๆเนี่ยมันก็มีต้นไม้มาบังเขาได้อยู่
ฮะ
แกตอบปรบมือปรบมือที่ไหนแล้วมันจะขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
ยังไงอยากดูอะค่ะเป็นยังไงหรอ
โอ้อ้าวมาอธิบายความอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับอุ้ยเก่งจริงแฮะ <laughs> น้ำผุดเริงร่าเกิดขึ้นจากพลังงานใต้พิภพนะฮะไม่ได้จัดตั้งไม่ได้เสแสร้งไม่ได้มีอิเล็กทรอนิกส์ใดทั้งสิ้นเลย
ครับ
ส่งผลให้มีน้ำผุดขึ้นมาจากแอ่งทรายกลางป่าพรุ นะครับหากนะฮะลองเอามือแย่ลงไปในบริเวณตาน้ำผุดนะครับจะรู้สึกว่ามือถูกดูดเข้าไปตาน้ำเลยนะครับถ้านักท่องเที่ยวนะครับปรบมือน้ำก็จะผุดแรงและเร็วและถี่ขึ้นตามจังหวะการปรบมือทำให้น้ำผุดเริงร่าได้ชื่อหนึ่งว่าน้ำผุดปรบมือปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้พบได้หลายแห่งในจังหวัดกระบี่ไปเที่ยวไปดูซะเป็นบุญตาบุญหูและไปปรบมือซะถูกต้องนะครับ โอ้โห ยังมีแหล่งธรรมชาติของดีๆนะฮะ
แปลกนะฮะ
ของไทยเรายังมีเยอะแยะมากมาย
แปลกมากแปลกมาก
อันซีนยังมีอีกเยอะ พร้อมเลยนะฮะ
ครับ
เข้าสู่ข้อสำคัญแล้วนะ
ยากมากเลยฮะ
จากนี้เป็นข้อที่ 5 ครับดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฟังเพลงนี้ก่อน
ครับ
และเดี๋ยวคุยกันว่าจะเป็นยังไง ฟังเพลงนะครับท่านผู้ชมนะครับเชิญครับ
ภูมิใจฉันได้เธอมา จะถนอมกล่อมเธอ อยากมองฉันซึ้งเลิศเลอยามเธอโปรยยิ้มให้มา แก้มเธอแดงหนักหนา7 นาฬิกา รีบมาเล่าเรียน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  ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกัง
เอาละเอาละ ในเพลงมีย้ำตรงที่7 นาฬิการีบมา
ครับ เล่าเรียน
เล่าเรียน7 นาฬิกาคุณไปทำอะไร
ผมนอนอยู่ครับ
ต้องไปเรียนหนังสือนะนักเรียนนะ
แล้วตอนเด็กๆตื่นแล้วฮะตื่นแล้วฮะต้องไปเรียนครับ
รักการเรียนเป็นสิ่งที่ดี7 นาฬิกาต้องไปเล่าเรียนนะ
ครับผม
ในเพลงครับได้ยินคำว่า เล่าเรียน เล่าเรียน เล่าเรียนปัจจุบันใช้หมายถึงการศึกษาหาความรู้เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วคำว่าเล่าเรียน ถ้าเราเจาะเฉพาะคำนี้เลยใช้หมายถึงการเรียนด้วยวิธีหนึ่งวิธีเฉพาะเลย ถามว่า คำว่าเล่าเรียนเล่าเรียนหมายถึงการเรียน แบบไหนครับ เล่าเรียนกอไก่ครับ ท่องให้จำฮะ ขอไข่ครับ ฟังให้เข้าใจครับ โอ้โหเล่าเรียนคือการเรียนแบบไหนครับ1 นาทีจับเวลาครับ คนละทิศคนละทางเลยจะเลือกทางไหนนะครับ
โอ้โห ยากมากเลยฮะ ยากจริงๆคือถ้าฟังเนี่ยฟังเราต้องฟังจากเขา ท่องให้จำ ก็คือเหมือนกับการ เล่า ท่องก็น่าจะเล่าสิพี่ ท่องก็น่าจะเล่า เล่านิทานเล่าเรียน เล่านิทานคือการท่องคือการบอก ผมว่าน่าจะเป็นท่องฮะท่องให้จำมากกว่า
แต่ใจคิดว่าเป็นทางท่องอยู่
ใช่ฮะถ้าเข้าใจไม่น่าจะใช่ก็
บอกมา แล้วมาวิเคราะห์ว่าเข้าใจไปยังไงยังไงแล้วแต่
ใช่ฮะคือฟังแล้วก็
โอ้โห แล้วแต่ว่าจะไปทางไหนเลยนะฮะ
ฮะก็ไม่รู้คุณเมย์คิดยังไงไม่รู้จะแตกต่างอีกหรือเปล่า
ประเด็นนี้นะคุณหนุ่มเราจับประเด็นว่าเขาคิดว่าเป็นเรื่องราวของการท่องให้จำอยู่ไปดูว่าคุณเมย์เขาจะคิดอย่างไรอยู่เพราะถือว่าข้อนี้เป็นข้อที่ไม่ง่ายแล้วนะฮะอ้าวคุณเมย์ครับ10
ครับ ครับ
วินาทีครับเชิญครับ
ค่ะเมย์คิดว่าเป็นข้อกอค่ะท่องให้จำเพราะว่าการเล่าเรียนตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยครูไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการเรียนหรือเมย์สอนดนตรีอย่างเงี้ยการเล่าเรียนนั่นคือการท่องให้จำคือให้เราจำเราต้องท่องแล้วเราจำเราต้องคือเด็กๆอ่ะต้องท่องให้
ตรงกัน
เหมือนกันอีกแล้วครับ
ตรงกัน
ไม่ต้องตัดสินใจมากฮะ
จะผ่านข้อนี้ไปได้หรือไม่
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
กำลังลุ้นนะฮะ Toyota New Vios อยู่นะครับว่าจะขับออกไปได้หรือไม่ท้าทายด้วยในเรื่องราวของคำถามหลากหลายอย่างจากนี้เป็นคำว่าเล่าเรียนเล่าเรียนคือการเรียนแบบไหนกอไก่ท่องให้จำขอไข่ฟังเข้าใจตอบว่าข้อ
กอไก่
กอไก่ครับท่องให้จำครับ
กอไก่นะฮะท่องให้จำจะผ่านไปได้หรือไม่ คำตอบนะครับ ผลมาแล้ว ถูกต้องครับ โอ้โหผ่านไปได้นะครับข้อที่5ข้อสำคัญนะครับโอ้คุณเมย์ว่ายังไง
โอ้ย
โอ้โห
ลุ้นค่ะลุ้น
จับประเด็นไหนคุณเมย์จับประเด็นไหนฮะคือเอาเด็กๆมาเทียบเหรอฮะ
คือใช่ค่ะเพราะว่าอย่างถ้าเกิดฟังให้เข้าใจมันคือแบบโตแล้วค่ะเวลาเราเรียนรู้หรือผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเราคือเรามีความคิดได้เราคือเรามีค้วามเข้าใจแต่เด็กอย่างเงี้ยการเล่าเรียนหมายความว่าเราต้องท่องแต่กอไก่เราต้องท่องให้จำอ่ะมันต้องมีมันต้องเข้าไปในสมองอะค่ะมันน่าจะเป็น
ฮะ โอ อ๋อแสดงว่าโตแล้วไม่ได้ไปเล่าเรียนแล้ว
ไม่ใช่เล่าเรียนได้แต่มันคือมันมีความเข้าใจบวกกับอะไรมีความรู้สึกมีคิดอย่างนั้นนะคะ
หรือว่าโตแล้วไปเรียนไม่ได้เล่าเรียน
เรียนแล้วก็ได้เข้าใจได้รู้แต่ว่าเด็กๆเนี่ยการเล่าเรียนเด็กๆเนี่ยมีคิดว่ามันน่าจะเป็นการท่องให้จำเนี่ย
แต่คุณหนุ่มผู้หญิงคนนี้เป็นใครเขาเก่งจังเลยอ่ะ ใครอ่ะ
เดาจะ
เด็กแถวบ้านครับ
เราไปเจอมาเหรอ
ครับไปเจอแถวร้านโคโยตี้ครับ
โอ้นะฮะเวลาเราดูรายการเนี่ยนะเราจำหรือว่ารู้เรื่องราวบางเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะจำได้เยอะมากนะแล้วก็จะเข้าใจไปด้วยนะ
ครับ
อันนี้คือดูรายการยกสยามทั้งจำนะทั้งเข้าใจด้วย
ครับ
แต่เล่าเรียนนั้นจากหนังสือชีวิตชาวไทยสมัยก่อนของเสถียรโกเศศเล่าถึงวิธีการเรียนของเด็กนะฮะเด็กไทยสมัยก่อนว่าเมื่อเริ่มเรียนพระครับเมื่อก่อนนั้นจะเป็นพระที่จะเป็นผู้ที่สอนเวลาเราดูละครจะเห็นนะฮะพระผู้เป็นอาจารย์จะเขียนพยัญชนะกอไก่ขอไข่โอ้โหเหมือนคุณเมย์เล่าเลยนะ
ครับ
ลงบนกระดานของเด็กแต่ละคนขั้นตอนนี้ขั้นตอนของพระนะตอนเริ่มเขียนเขียนเขียนเนี่ยเรียกว่าบอกหนังสือนี่ของพระก่อนนะของครูก่อนนะหลังจากนั้นก็จะให้เด็กครับอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะบนกระดานหรือเรียกว่าเล่าท่องพยัญชนะเหล่านั้นเสียงดังๆจนกว่าจะจำได้ขั้นตอนนี้เองที่เรียกว่าเล่าเรียนอุ้ยถูกต้องนะครับ กำลังลุ้นอยู่นะฮะว่าคู่นี้คุณหนุ่มกรรชัยคุณเมย์เฟื่องอารมณ์เลือกแจ็คพอตออกมาเป็นโตโยต้านิววีออสเป็นการจับคู่เล่นกันครั้งแรกของทั้งคู่นี้หวังว่าจะแตกแล้วพิสูจน์มาแล้ว5ข้อข้อสำคัญคือข้อที่5ก็ผ่านแล้วด้วย
ครับ
มาดูครึ่งหลังอีกเพียง5ข้อเท่านั้น ขับออกไปให้ได้
ครับ
พรุ่งนี้นะครับตามต่อครับยกสยามนะครับแตกหรือไม่แตกครับสวัสดีครับ